สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เข้าใจได้ทำไมแบมแบมไม่ซื้อตึกที่เกาหลี แต่ซื้อนาฬิการาคาเท่าตึกแทน แน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้แบมแบม GOT7 หรือแบมแบมกันพิมุกที่ก่อนหน้านี้แบมแบมมาทำแฟนคลับตะลึง กับนาฬิกาเรือนหรูที่เขาตัดสินใจซื้อและสวมใส่อยู่ในทุกวันนี้ คือแบรนด์ JACOB & CO. Astronomia Solar Planets Zodiac สี Rose Gold ที่มีราคาประมาณเกือบ 14 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดหนุ่มแบมแบมก็ได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญในรายการ The Driver ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มแบมแบมเปิดใจถึงเรื่องนาฬิกาเผยว่า ผมเองชอบนาฬิกาอยู่แล้ว เป็นประเพณีส่วนตัวของผมคนเดียว จะซื้อนาฬิกาเวลาที่มีเรื่องที่ดีกับชีวิตจริง ๆ เป็นรางวัล และแต่ละเรือนจะมีความหมายต่างกันมี story ต่างกัน ซึ่งผมไม่ชอบรถก็ไม่ซื้อรถ แล้วเรื่องตึกพอผมเป็นต่างชาติจะซื้อตึกที่เกาหลีทีนึง มันจะมีค่าดูแลตึกในแต่ละเดือนค่าภาษีอีก ก็เลยไม่ซื้อตึกซื้อนาฬิกาที่มันราคาเท่าตึกแทน เพราะยังไงพวกนี้ราคาขึ้นอยู่แล้ว นาฬิกาผมที่ซื้อมาผมมัดจำเอาไว้ก่อน เพื่อคนในยุคต่อไปครับ ว่าเรือนพวกนี้เขาไม่ทำอีกแล้ว ผมเก็บเรือนนี้เอาไว้ให้คนในยุคข้างหน้าท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ